เสื้อขาวแรกๆก็ดูสวยดี แต่ใส่ไปนานๆก็ดูเก่าและโทรมง่ายมาก นิวมีไอเดีย นี่เลย แค่มีเข็มกลัดแปลงโฉมเสื้อเก่าตัวนี้ให้ดูเทรนด์และ new fashion ได้ สวัสดีฮะทุกคน อันนี้ก็เป็น อี พี สอง นะคะสำหรับการนำเสื้อเก่ามาอัปเกรดให้ดูเป็นแบบเสื้อใหม่ New Fashion นะอุปกรณ์ของนิวก็จะเป็นเข็มกลัด ก็รู้อยู่แล้วว่าทุกบ้านจะต้องมีเข็มกลัดติดบ้านแน่นอน ถ้าย้อนกลับไปหลายๆคอลเลกชันของแฟชั่นดีไซเนอร์นะฮะ ก็นำเข็มกลัดเนี่ยมาตกแต่งเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งตรงช่วงปกตรงแขนหรือตรงช่วงลำตัว หรือรวมทั้งบางดีไซเนอร์เนี่ยก็สร้างรูปแบบของเข็มกลัดขึ้นมาใหม่ มาตกแต่งบนเครื่องแต่งกาย นิวนำเข็มกลัดเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบการตกแต่งเสื้อผ้าเช่นกัน แต่ว่านิวก็จะนำเอาวัสดุเหลือใช้ที่นิวมีอยู่ที่บ้านนะฮะนำมาผสมผสานกันให้เกิดไอเดียใหม่ๆ นี่ฮะ นิวก็จะมีนี่เลยซิปมีเหลืออยู่ที่บ้านซิปเนี่ยคุณสามารถที่ไปหาซื้อได้ที่เจริญรัถตามร้านขายเครื่องอุปกรณ์ขายพวกทำกระเป๋า เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะว่าเป็นไงบ้าง เราก็สามารถที่จะใช้เข็มหมุด หมุดไปก่อนก็ได้นะ ก่อนที่เราจะลงลงเข็มกลัดทำได้ตามแบบอิสระเลยเนาะแต่การทำแบบนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ทั้งสองข้างคือสมมาตรนะ ก็คือเท่ากัน ปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นแบบดีไซน์ได้เลย ทุกคนเห็นไหมฮะ อันเนี้ยเมื่อใส่ลุยๆนะ แบบเนี้ยวิธีการที่สามารถที่ทำให้เขาหายลุยได้คือการใช้ไฟแช็ก
Feet but in different waters.
ปะนี่
I need space more than orders.
ทุกอย่างก็ไม่ลุยแล้ว
Alone. I know
วางเรียบร้อย
how you're feeling.
เนี่ยเราจะใช้เข็มกลัดติดเข้าไปก่อน หลังจากติดเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะต้องมาแต่งเติมอีกทีหนึ่งติดเข็มกลัดเลยค่ะที่จะติดซ้อนกันหลายๆตัวให้มันดูมี texture ครับมาดูอ่ะนี่อันนี้นิวติดซ้อนกัน เดี๋ยวเราก็ติดซ้อนกันไปสัก สามสี่ตัวนะสามตัวไปนี่เห็นปะจริงถ้าสมมติว่ามีเข็มกลัดแบบตัวใหญ่ก็ก็นำมาเสริมได้นะ มันก็จะทำให้ดูมีความหลากหลายมากขึ้น
Makes us stronger just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems That I am getting better. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not
เรียบร้อย นี่นะฮะก็เป็นไอเดียหนึ่งไอเดียนะ ที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ นิวเชื่อเลยนะว่าว่าไอเดียของแต่ละคนเนี่ยก็จะทำออกมาคนละแบบ นิวอยากจะให้ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ Your own style คลิปหน้านะฮะก็ยังอยู่กับการอัปเกรดเสื้อเก่าให้เป็นเสื้อเสื้อใหม่หรือ New Style ได้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ว วันนี้ไปละ บ๊ายบาย